สวัสดีครับซินเจียยูอีซิงนี้หัวชาย <laughs> สำเนียงได้ไหมครับ <laughs> อาจจะไม่ได้นะครับขออภัยนะครับก็วันนี้ผมเปิดคลิปมากับไอเทมนี้เลยนะครับไอเทมที่ต้องบอกว่ามาพร้อมกับช่วงปีใหม่จีนนะครับหรือว่าช่วง Chinese New Year นี่แหละนะครับเพราะว่าปีใหม่ไทยนะครับก็เดือนช่วงเดือนเมษาเนาะถ้าปีใหม่สากลก็ช่วงเดือนมกรานะครับเพราะฉะนั้นก็ปีใหม่จีนนะครับหรือว่า Chinese New Year ก็กำลังจะมาแล้วนะครับใกล้ๆแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยผมเอาไอเทมนี้มา unboxing แล้วก็รีวิวให้เพื่อนดูครับต้องบอกว่า นี่กล่องมันใหญ่มากนะเพื่อนๆ ขออนุญาต นี่คือผมขยับมุมกล้องแล้วนะดูความใหญ่ครับ อ่าดูความใหญ่ครับมันใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะ นะครับใหญ่มากๆตัวกล่องใหญ่มากๆนะครับก็ ต้องบอกว่าแพ็กเกจที่ผมเอามาให้ชมในวันนี้ฮะเป็นแพ็กเกจพิเศษที่อยู่ในชุดนะครับ Chinese New Year นะครับประจำปีวัวนั่นเองเห็นไหมครับนี่มาดูความเท่ความบึกบึนนะครับของเจ้าปีวัวของเราเห็นไหมฮะนี่เป็นโลโก้เป็นกล่องแบบนี้สวยๆเลยฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับก่อนอื่นกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ติดตามชมกันนะครับกับ Casio G-Shock นะครับไปชมกันเลยฮะ โอเคครับผมนะครับกลับมาชมกันครับเพื่อนๆฮะกับไอเทมที่ผมต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับไอเทมประจำ Chinese New Year ของปีนี้หรือว่าปีวัวครับปีนักษัตริย์ปีวัวนั่นเองสังเกตหน้ากล่องไหมครับเพื่อนๆ รูปสวยไหมครับอ่าเป็นอาร์ตสวยมากๆนะครับมีรูป G-Shock อยู่ข้างบนวัวเห็นไหมฮะคนออกแบบดีไซน์ดีไซน์ออกมาได้เท่มากผมต้องบอกอย่างนั้นเลยนะเห็นไหมนะครับมีนาฬิกา G-Shock อยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นรูปวัวนะครับเออแค่โปสเตอร์ก็คุ้มแล้วนะ ผมขออนุญาตให้ดูแพ็กเกจรอบๆนะครับไม่ธรรมดานะ ตัวกล่องทางด้านข้างนะครับนี่วาวใสเลยเหมือนกระจกเลยนะครับเป็นสีทองนะฮะเป็นสีทองนะครับแล้วก็ คล้ายๆเหมือนแบบทำเหมือนโลหะเลยแต่ไม่ใช่โลหะนะวัสดุนะเห็นไหมเป็นสกรีนรูปนาฬิกา G-Shock สองรุ่นนะครับคืออ่ารุ่นที่เป็นซีรีส์หกเก้าศูนย์ศูนย์แล้วก็ห้าหกศูนย์ศูนย์นะครับนี่เป็นซีรีส์ที่อยู่ใน limited ชุดนี้เลยที่เราจะเอามา unboxing ก็รีขออนุญาตครับเพื่อนๆฮะเช่นเดียวกันครับฝั่งนี้นะครับก็จะมีคำว่า G-Shock นะครับแล้วก็มีเห็นไหมฮะ อ่าเป็นสีทองทองเลยแล้วก็เป็นลักษณะของการสแตมป์นูนนะที่เป็นรูปนาฬิกาในซีรีส์หกเก้าศูนย์ศูนย์แล้วก็ห้าหกศูนย์ศูนย์เห็นไหมครับ เออสวยงามเลยทีเดียวครับเพื่อนๆฮะแค่กล่องก็สวยมากๆและผมขออนุญาตนะครับค่อยๆเอาเขาออกมาให้ดูเลยเพราะว่าข้างในเนี่ยมีกล่องอีกชั้นหนึ่งนะนี่นะครับนี่ข้างในมีกล่องอีกชั้นหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะนี่เลย นะครับข้างนอกเนี่ยเป็นกล่องสวมเท่านั้นนะฮะเออเห็นไหมนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับออกมาสองรุ่นด้วยกันนะครับซึ่งรุ่นที่ผมเอามาแกะกล่องให้ดูจริงๆแล้วแพ็กเกจเขาจะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตแกะนะครับเพียงกล่องเดียวให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างในแพ็กเกจนะครับมันคือรุ่น GM ห้าหกศูนย์ศูนย์ ซี เอ็กซ์ สี่ พี เอฟ เอ็น และอีกรุ่นหนึ่งคือนะครับ เป็นรุ่นที่อยู่ในซีรีส์ GM หกเก้าศูนย์ศูนย์ ซี เอ็กซ์ สี่ นะครับอ่าฉะนั้นมันมีสองรุ่นด้วยกันนะครับนี่นะครับนี่ผมขออนุญาตวางก่อนนะ ขออนุญาตวางก่อนนี่สวยงามมากๆคือแพ็กเกจนี้สวยงามมากๆครับเพื่อนๆฮะ มาดูแพ็กเกจครับเพื่อนๆครับตัวกล่องนี้ครับเป็นปุ นะครับเป็นปรุด้วยผ้าคือแบบทำเหมือนลักษณะคล้ายๆกับคือผ้าจีนเนี่ยคล้ายๆกับผ้าไหมจีนสีแดงๆครับเพื่อนๆฮะ อันนี้คือเป็นวัสดุเป็นผ้านะเพื่อนๆนะสีแดงเหมือนผ้ามงคลของจีนนะครับแล้วก็สีทองนะครับตรงด้านบนตรงนี้นะครับสกรีนคำว่า gshock ลงไปบนผ้าฮะลวดลายที่ผ้าเพื่อนๆจะสังเกตนะเป็นรูปเมฆนะฮะ เป็นรูปเมฆสวยๆแล้วก็เป็นเนื้อผ้าเลยคล้ายๆผ้าไหมเลยนะครับตัวกล่องรอบๆเป็นผ้าหมดเลยนะครับเพื่อนๆฮะนี่อันนี้คือด้านหลังครับเห็นไหม นะครับแล้วก็ตรงนี้ด้านหน้ากล่องนะครับตรงด้านข้างอย่างที่ผมให้ดูฮะเป็นสีทองนะครับแล้วก็มีลักษณะของลายสแตมป์นูนนะครับที่เป็นรุ่นนาฬิกาในซีรีส์หกเก้าศูนย์ศูนย์แล้วก็ห้าหกศูนย์ศูนย์นะครับนี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมเป็นสีทองสวยๆเลยนะครับกล่องค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างทุลักทุเลนิดหนึ่งนะครับผมพยายามจะหามุมกล้องที่ให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นชัดที่สุดเห็นรายละเอียดให้เยอะที่สุดนะครับนี่เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูครับ เห็นไหมเพื่อนๆฮะ นี่ตัวกล่องใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้างในครับเพื่อนๆครับเปิดกล่องครับผมแทนแทน ว้าว เพื่อนๆฮะ เปิดกล่องออกมาเพื่อนๆผมขออนุญาตให้ดู Art Box ด้านในครับเห็นไหมครับ ตรงด้านในกล่องเนี่ยนะครับมี Art Box นะครับที่เป็นรูปปีวัวนะครับสัญลักษณ์อีกหนึ่งตรง ตรงด้านในนะครับตรงใต้ฝากล่องเลยสวยๆเลยครับแล้วก็ตัวแพ็กเกจตรงนี้นะครับเวลามองลงไปเห็นไหมฮะผมถ่ายให้ดูผมขออนุญาตขยับกล้องตามนะนะครับตรงด้านในแพ็กเกจตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีหลากหลายนะครับหลากหลายชิ้นนะครับหลากหลายองค์ประกอบเลยในตัวแพ็กเกจที่เป็น Special Package ตัวนี้ครับต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันมีแพ็กเกจที่เป็นแพ็กเกจธรรมดาด้วยนะผมขึ้นรูปให้ดูครับนี่ฮะแพ็กเกจธรรมดาจะเป็นกล่องแบบนี้ นะครับเป็นกล่องธรรมดานะครับที่วางขายในประเทศอื่นๆแต่ถ้าเป็นพิเศษอย่างประเทศจีนนะครับเขาเฉลิมฉลองด้วยชุดพิเศษชุดนี้ฮะนี่ฮะตรงนี้นาฬิกาเราแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าไอเทมพิเศษที่มีมาเฉพาะ Special Box Set เท่านั้นมันคืออะไรเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกคู่มือใบรับประกันต่างๆนะฮะเออมีผ้าเช็ดหน้าปัดนาฬิกาด้วยนะครับตรงนี้นะฮะเออเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะฮะ ตรงนี้ลักษณะเหมือนสายคล้องเออเพื่อนๆพอจะเดาออกหรือยังว่าตรงนี้มันคืออะไรนะฮะเออตรงนี้เหมือนสายคล้องครับเป็นสายลักษณะเป็น texture เหมือนสายหนังนะนะครับแล้วก็เย็บตะเข็บด้วยด้ายนะครับตัดกับสีน้ำตาลเออดูสวยงามเลยดูสวยงามเลยเพื่อนๆนะครับนี่เขาให้มาในแพ็กเกจนี้เลยนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้านี่มันคืออะไรบ้างนะครับขออนุญาตวางกล้องแล้วก็ไปกันต่อเลยนะฮะก่อนที่จะไปดูนาฬิกานะเราดูองค์ประกอบที่อยู่ รอบๆตัวกล่องก่อนแล้วกันนะครับนี่ผมขออนุญาตแกะถุงให้ดูนะฮะไอเทมพิเศษที่ผมพูดถึงก็คือแทนแทนนี่ ไอเทมพิเศษที่ผมพูดถึงก็คือมันคือแก้วครับผมมันคือแก้วน้ำที่ทำดีไซน์ออกมาพิเศษเป็นรูปเขาวัวครับ นี่เห็นไหมครับตรงนี้มีโลโก้นะครับที่เป็นสแตมป์ลงไปนะฮะเป็นลักษณะของรูปวัวเลยเพื่อนๆดูไหม นี่เห็นไหมครับ เออแล้วก็เป็นลักษณะสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับออกเหมือนหนังเลยนะครับเออสวยไหมเพื่อนๆสวยไหมเป็นสีทองเลยนะครับเป็นแก้วน้ำนะครับคือสามารถใส่น้ำได้ว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยนะครับเป็นลักษณะคือเหมือนนาฬิการุ่นนะครับ D อ่า จี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ ด้วยเห็นไหม สวยงามเลยทีเดียวครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมขออนุญาตฮะเห็นไหมตรงฝาตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะสามารถแกะเป็นขวดน้ำได้เห็นไหมฮะ นี่ นะครับสามารถเปิดฝาใส่น้ำได้นั่นเองนะครับเออนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสายคล้องแน่นอนนะครับด้านในนะครับมีป้ายนะครับนี่รุ่นที่ผมบอกครับ ขออนุญาตวางก่อนนะครับสักครู่อย่างที่ผมบอกฮะมันออกมาสองรุ่นด้วยกันคือ GM หกเก้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็ GM ห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับผมให้ดูรหัสรุ่นครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆฮะนี่เห็นไหมครับ ให้ดูรหัสรุ่นครับนี่คือทั้งสองรุ่นที่อยู่ในซีรีส์นี้นะครับสำหรับ Chinese New Year ของปีนี้ ห้าหกศูนย์ศูนย์ ซี เอ็กซ์ แล้วก็ หกเก้าศูนย์ศูนย์ ซี เอ็กซ์ สี่ ครับผมนี่เขาก็มีป้าย track แบบนี้มาเลยสวยๆเป็นรุ่น Special Edition แก้วด้านหลังครับผมให้ดูฮะอันนี้ผมไม่ไม่สาธิตให้ดูแล้วกันเนาะเออเราสามารถถอดในส่วนของสีน้ำตาลตรงนี้มาใช้เป็นที่วางแก้วได้ด้วยนะครับคือพูดง่ายๆมันสามารถวางตั้งโชว์ได้นะครับหรือจะ หรือจะโชว์แบบ horn หรือว่าแบบเขาวัวแบบนี้เลยก็ได้นะครับ สวยๆสีทองเลยสีมงคลนะครับ สวยงามเลย ภาษาจีนตรงนี้ผมแปลไม่ออกนะ ถ้าเพื่อนๆใครแปลได้ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ เออ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าการ์ดที่เป็น art นะครับของตัวแพ็กเกจตัวนี้เลย G-Shock สกรีนสีแดง เงาๆนะครับ แล้วก็ตัวรูป art ที่อ่าที่อยู่คล้ายๆกับตัว Art Box ด้านบนนะครับ ก็คือเป็นทำเป็นโปสเตอร์เล็กๆมาเลยนะครับ เป็นรูปประจำปีวัวนะครับ นักษัตริย์นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็น story ครับผม เออเขามีเขียน story ด้วยนะ มีเขียน story ด้วยนะครับ ที่มาที่ไปอะไรยังไงนะครับ อันนี้ผมอ่านไม่ออกนะ ขออนุญาตนะฮะ ถ้าเพื่อนๆใครอ่านออกก็ลองแคปหน้าจอแล้วก็ลองไปอ่านดูนะครับ เออ เป็นภาษาจีน อันนี้น่าจะเป็นลายเซ็นของศิลปินผู้ออกแบบครับผม นี่สวยงามเลยทีเดียวครับ เป็นกระดาษแข็งๆนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ขออนุญาตวางก่อนนะครับ เออ ขออนุญาตวางก่อน สวยงามนะเพื่อนๆนะ สวยงามนะ ผมว่าแค่ตัวแพ็กเกจอย่างเดียวเนี่ยก็น่าสนใจแล้วครับ คราวนี้มาดูนาฬิกานิดนึงครับเพื่อนๆ เออ นี่ก็เป็นกิมมิกนะ เป็นกิมมิกอย่างหนึ่งของ G-Shock ผมต้องบอกอย่างนั้นเลยนะ คือเวลามีรุ่น limited เนี่ยนะครับเขาก็จะทำแพ็กเกจสวยๆแบบนี้นะครับ ให้นักสะสมนะครับ หรือคนที่ชื่นชอบ G-Shock เนี่ยนะครับ ได้มีโอกาสได้เก็บสะสมกันนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่เอาไปใช้งานอย่างเดียวนะครับ ยังเป็นไอเทมนะครับที่เราสะสมนะครับ เอาไว้ดูเอาไว้โชว์นะครับ เสริมความสุขทางใจได้ด้วยเห็นไหมครับ นี่แหละเสน่ห์ของ G-Shock ครับ นี่ฮะตัวแรกที่ผมเอามาให้ชมนะครับ ภายใต้รหัสรุ่นว่า GM ห้าหกศูนย์ศูนย์ ซี เอ็กซ์ สี่ นะครับผมก็เป็นตัว Square Design นะครับ แล้วก็ตัวเป็นตัวกรอบตรงนี้นะครับ อยู่ในซีรีส์ จี เอ็ม อย่างที่บอกคือเป็นกรอบโลหะนะครับ เป็นกรอบโลหะเป็น steel เลยนะครับ หน้าจอเป็นสีแดงนะครับ ดีไซน์ออกมาเป็นแน่นอนสีมงคลของประเทศจีนคือแดงทองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดีไซน์ออกมานะครับ หน้าปัดเป็นสีแดงตัดกับโลหะสีทอง รวมถึงตัวสายครับ texture ครับ ตัวสายก็เป็นสีแดงเช่นเดียวกันครับผมนี่นะครับ สีแดงออกกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ ตัวสายสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ด้านนี้ตรง strap นะครับรัดสายก็เป็นโลหะสีทองเช่นเดียวกัน รวมถึงตะขอด้วยนะครับ มาดูเข้ามา back ด้านหลังครับเพื่อนๆ นี่อันนี้ทีเด็ดเลยผมบอกเลยเห็นไหมมีการยิงเลเซอร์เข้าไปบนฝาหลังหรือ cover back ด้านหลังเป็นรูปวัวนะครับ หรือว่าประจำปีนักษัตริย์วัวนั่นเองนะครับ เห็นไหมนะครับ ยิงเลเซอร์เป็นลวดลายชัดเจนสวยงามมากๆครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เป็นสีทองด้วยนะครับ ที่สำคัญปุ่มกดด้านข้างนะครับ เป็นปุ่มกดโลหะสีทองเช่นเดียวกันครับเพื่อนๆฮะ เห็นไหมฮะ วาววับเลยนะครับ วาววับเลย ให้ดูยาวๆครับเพื่อนๆครับ นี่แม่ใครที่เป็นแฟน square นะ หรือทรงดีไซน์ประมาณนี้นะ ทรงดีไซน์นี้นะ ชอบแน่นอนนะครับ นี่คือขนาดหน้าเรือนของเขาครับเพื่อนๆฮะ อ่าแน่นอนว่าทรง square ขนาดหน้าเรือนของเขาจะไม่ใหญ่มากอยู่แล้วนะครับผมก็ยัดทาบข้อให้ดูนิดนึงนะครับก่อนที่จะเอาตัว GM หกเก้าศูนย์ศูนย์ มาให้ชมเห็นไหมครับ นี่แดงทองครับเพื่อนๆ ขึ้นชื่อว่าแดงทองเป็นไงครับสวยไหม ขึ้นชื่อว่าแดงทองสวยอยู่แล้วนะครับใครถ้าผิวขาวกับผมนะผมบอกเลยนะครับยิ่งใส่ยิ่งขึ้นเลยแหละนะครับผมบอกอย่างนี้เลยดีกว่านะครับก็แน่นอนว่าสีมงคลเนาะช่วงนี้นะครับก็ใครที่อยากจะซื้อเป็นของขวัญนนะครับหรือว่าซื้อให้เป็นเขาเรียกว่าของอ่าเขาเรียกว่าอ่าช่วงตรุษจีนเนาะเออสีแดงทองแบบนี้ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่ แหม สวยครับเพื่อนๆครับ <laughs> ขออนุญาตวางครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาอีกหนึ่งตัวมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับอย่างที่บอกครับมันมีสองรุ่นด้วยกันนะครับในซีรีส์นี้นะครับหรือว่า Chinese New Year ปีนี้ตัวนี้นะครับอยู่ภายใต้รหัสชื่อรุ่นว่า GM หกเก้าศูนย์ศูนย์ ซี เอ็กซ์ สี่ นะครับก็อยู่ในซีรีส์ของ หกเก้าศูนย์ศูนย์ ครับเคสเป็น steel ครับเพื่อนๆครับ steel สีทองเหมือนกันเลยนะครับออกมาในคอนเซปต์เดียวกันนะครับแล้วก็หน้าเรือนครับเพื่อนๆให้ดูฮะ หน้าเรือนนะครับจะเป็นสีแดงนะครับตัว plate ด้านในนะครับตัว plate ด้านในเพื่อนๆจะสังเกตไหมมันจะเป็น plate สีแดง metallic ครับผม สีแดง metallic วาวๆครับเพื่อนๆสีแดง metallic วาวๆ คือผมมองว่าหน้าจอตัวที่เป็น plate ด้านในนี่คือสวยมากๆนะ สวยมากๆคือมันมันสะท้อนแสงครับเพื่อนๆหน้าปัดนาฬิกาด้านในเป็นสีแดงนะครับตัวเลขจะเป็นสีขาวตัดกับหน้าปัดนะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับตัวปุ่มด้านข้างนะครับก็จะเป็นสีทองเช่นเดียวกันครับผมนี่เห็นไหมฮะ นี่นะครับตัว texture สายนะครับจะแตกต่างกันกับตัวสายสีแดงตรงห้าหกศูนย์ศูนย์นิดนึงนะครับ texture สายจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ texture สายของหกเก้าศูนย์ศูนย์เนี่ยนะครับจะเป็นสีแดงเงานะครับ แต่ถ้าเป็นตัวห้าหกศูนย์ศูนย์จะเป็นสีกึ่งเงากึ่งด้านครับผม นี่คือความต่างอย่างหนึ่งของตัววัสดุสายนะนะครับตัวนี้เป็นสีแดงเงาเลยนะครับตัวนี้เป็นสีแดงเงาเลยนะครับ strap ด้านข้างเป็นสีทองตะขอเป็นสีทองเช่นเดียวกันด้านหลังครับผมเป็นโลโก้นี้ประจำปีนักษัตริย์ปีวัวนะครับแล้วก็เป็น cover back สีทองครับขึ้นข้อให้ดูกันหน่อยครับนี่ เป็นไงครับเพื่อนๆฮะ ว้าวต้องบอกว่าว้าวเลยนะ ผมว่าหกเก้าศูนย์ศูนย์พอเป็นสีแดงทองนี่ สวยเลยครับเพื่อนๆสวยเลยครับเห็นไหมฮะ คือผมไม่ใช่คนผิวขาวนะจะออกผิวอ่าประมาณแบบ แดงเหลืองๆซะด้วยซ้ำนะครับก็ไม่ได้ไม่ใช่คนขาวนะครับพอใส่แล้วเป็นไงฮะ สีแดงทองขึ้นนะ ใส่ขึ้นนะ ผมว่าใส่สวยนะใส่สวยนะถ้าเป็นคนผิวขาวมากๆนี่หรือว่าโทนผิวออกขาวนิดนึงนี่โอ้โหผมบอกเลยเด่นกว่าผมแบบสิบเท่าอ่ะบวกสิบเลยแหละนะครับก็ สวยงามครับเพื่อนๆนี่คือขนาดหน้าเรือนของเขาครับ GM หกเก้าศูนย์ศูนย์ เป็นไงฮะ ก็ไซส์กลางๆไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กนะครับ นี่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ขออนุญาตฮะ ฟังก์ชันนะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยผมต้องบอกว่า ตัวด้วยตัวฟังก์ชันของเขาเนี่ยนะครับ base ของฟังก์ชันของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น alarm timer นะครับจับเวลาเดินหน้าถอยหลังมี World Time ดูเวลาโลกได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะฮะก็ทั้งสองรุ่นเนี่ยนะครับก็เป็นการดีไซน์ใหม่โดยการใช้วัสดุที่เป็นเคสที่เป็น steel หรือว่าโลหะทั้งสองตัวเลย กรอบเขาเป็นเหล็กครับเอาง่ายๆเป็นเหล็กสีทองเลยเป็น steel สีทองนะครับเป็นโลหะสีทอง สวยงามไหมครับเพื่อนๆแม่ขออนุญาตกดไฟให้ดูครับ นี่เดี๋ยวไม่ครบองค์เดี๋ยวไม่ครบองค์ อ่าไฟผมไฟสตูมันสว่างนิดนึงเพื่อนๆเห็นไหม ไฟจะออกสีแบบโทนเลืองๆแดงๆฮะแต่ไฟสตูมันจะสว่างมากมันเลยเห็นไม่ค่อยชัดมากนะครับนี่คือไฟของเขานะครับก็ ประมาณนี้คราวนี้มาดูไฟอีกหนึ่งตัวครับนี่ อ่ามาดูไฟตัวนี้บ้างว่าไฟของเขายังไงนะครับนี่ผมขออนุญาตบังมิดๆก่อน เหมือนกันเนาะเออโทนไฟเหมือนกันครับเวลากด ออกสีชมพูแดงๆฮะ อ่า เป็นไงครับเพื่อนๆวันนี้ผมมา ก็เรียกได้ว่าอยากให้เพื่อนๆได้ชมของสวยๆงามๆนะประจำปีนักษัตริย์ปีวัวนะครับกับ Chinese New Year Edition ครับผมในรุ่น GM ห้าหกศูนย์ศูนย์ ซี เอ็กซ์ สี่ และก็ GM หกเก้าศูนย์ศูนย์ ซี เอ็กซ์ สี่ สวยงามไหมครับวันนี้ผมมาให้รายละเอียดนะครับค่อนข้างเยอะเลยรวมถึงนะครับเอาตัวที่เป็น Special Package มาให้เพื่อนๆได้ชมครับเพราะว่าอยากจะให้ได้เห็น gshock สวยๆ งามๆแบบนี้กันอย่างต่อเนื่องกับ Channel ของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ผมหาของหาดูได้ยากแบบนี้มาให้ชมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ Channel ของเราเยอะๆนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการหาไอเทมเด็ดๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสนนราคาของรุ่นที่เป็น Special Package นะครับณปัจจุบันที่ผมเห็นนะนะครับราคาจะอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณราวๆตั้งแต่ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นหกพัน ประมาณนี้แหละนะครับราคาตลาดในช่วงนี้นะนะ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นหกพัน ประมาณนี้นะครับส่วนถ้าเป็นตัวแพ็กเกจธรรมดาก็น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนิดๆนะครับนั่นคือแพ็กเกจที่เป็นกล่องธรรมดาแต่ผมว่าเป็นผมนะจะเล่นจะเก็บทั้งทีผมว่าแพ็กเกจนี้น่าสนใจมากครับเพื่อนๆฮะ สวยงามกล่องสวยวางโชว์ก็สวยแล้วเพื่อนๆเนี่ยฮะ เวลาไปวางโชว์ฮะเห็นไหม พอจะนึกภาพออกไหมฮะเวลาวางโชว์กับตัวเขาวัวทองนะครับแล้วก็ตัวนาฬิกาเนี่ยตัวแพ็กเกจเนี่ย คุ้มนะ ผมว่าคุ้มนะแพ็กเกจคุ้มมากใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะฮะนี่พอวางโชว์เป็นไงครับเพื่อนๆ เห็นไหม เห็นไหมพอเอาไปวางโชว์คู่กับตัวแพ็กเกจตัวที่เขาให้มาผมว่า แม่นะครับคืออย่างอย่างว่านะครับ G-Shock เนี่ยมันไม่ได้เหมาะแค่เราเอาไปใช้งานอย่างเดียวครับ มันสามารถนำไปเก็บสะสมได้นะครับเป็นความสุขทางใจของคนที่ชื่นชอบ Casio G-Shock อย่างหนึ่งต้องบอกว่าเป็นเสน่ห์ที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยครับของ G-Shock นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดขายอย่างหนึ่งที่หลายๆคนชื่นชอบ G-Shock เพราะอย่างนี้นี่เองนะครับมีหลากหลายรุ่นให้ได้ติดตามนะครับให้ได้เลือกใช้ให้ได้สะสมแบบนี้นะครับก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับวันนี้ผมคิดว่าผมมาให้รายละเอียดได้พอสมควรนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆได้เก็บไว้พิจารณาว่าถ้าอยากหารุ่นนี้มาเก็บสะสมหรือเอาไว้ใช้งานเนี่ยนะครับ detail เป็นยังไงบ้างรายละเอียดเป็นยังไงน่าสนใจไหมแพ็กเกจสวยไหมตัวนาฬิกาสวยไหมสำหรับผมนะฮะชุดนี้เนี่ยนะครับถ้าถามว่าคะแนนเต็มสิบผมให้เท่าไหร่ผมให้ เก้าจุดห้า เลยครับ แพ็กเกจสวยตัวนาฬิกาสวยนะครับแต่เทียบกับราคาแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมองว่าคุ้มค่า ถ้าถามว่า ศูนย์จุดห้า ผมตัดอะไรไปผมตัดความเขาเรียกว่าตัววัสดุในในเรื่องของเขาเรียกว่าตัวที่เป็นสีทองตัวรอบๆตรงกล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังของ การที่มันจะเป็นรอยมือได้ง่ายนิดนึงครับเมื่อกี้ถ้าที่ผมลองสัมผัสสัมผัสดูนี่มันอาจจะเป็นรอยมือได้ง่ายเพราะฉะนั้นคนที่เอาไปเก็บสะสมหรือเอาไปวางโชว์อาจจะต้องดูแลรักษามันหน่อย <laughs> เลยตัด ศูนย์จุดห้า คะแนนนะครับอ่ะโอเคครับผมก็ผมมาเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับ gshock by Gzap นะครับอย่าลืมติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบ